วิวโปรดของฉันคือเธอ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพามารีวิวบ้านและที่ดินนะคะในพื้นที่
รู้หรือเปล่ากี่ปีก็ไม่เคยเก่าหรือเปลี่ยนเลยวิวโปรดของฉันคือเธอ
อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามเป็นบ้านสวนน่ารักน่ารักนะคะ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว หนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องโถงแล้วก็มีระเบียงนะคะ
แต่มองได้ทั้งวันฉันไม่เค ย
บรรยากาศดีมากไม่เปลี่ยวมีเพื่อนบ้านนะคะ
จะหยุดรักเธอเลย สักวั
น้ำประปาไฟฟ้าถนนคอนกรีตเข้าถึงเรียบร้อยแล้วค่ะ
น บนถนนผู้คนสับสนวุ่นวายฉัน
นี่ของเราอยู่หลังนี้นะคะ
ยัง เจอ
ด้านหน้าก็จะมีต้นไม้มีถนนเข้านะคะ
ข้างกาย มองไปเห็นใครๆน่ารัก
ไม่เปลี่ยวเลยใครจะกลัวไม่กลัวนะคะ
ยังไงฉัน
เพราะว่ามีเพื่อนบ้านหลังใหญ่อลังการมากของฉันหลังนิดเดียว
ว่าก็ไม่ เท่าเธอ
แต่ว่าของฉัน
ต่อให้
บรรยากาศดีเวอร์
วิวนั้ นจะดีแค่ไหน
เห็นไหมคะ ด้านหน้ามี เพื่อนบ้านแล้วก็มี
มันก็ยังสู้เธอไม่ไหว
ท้องทุ่งนาสีเขียวเลยค่ะ
วิวโปรดของฉันคือเธอรู้หรือ
นี่ฉันชอบมาก ฉันชอบต้นสน อันนี้เป็นทางเข้านะคะ สามารถที่จะทำคอนกรีตก็ได้หรือเทหินลูกรังได้นะคะ มีความเป็นส่วนตัว บ้านยกสูงเนื้อที่หนึ่ง เอ่อ บ้านยกสูงหนึ่งเมตรนะคะ บันไดห้าขั้นนะคะ ขึ้นไปก็จะเป็นตรงระเบียงหน้าบ้าน ไว้เวลานั่งเล่นตอนกลางคืนนะคะ บรรยากาศดีๆ ตากลมธรรมชาติ หรือว่าจะดูดาวก็ได้นะคะ บ้านหลังนี้สามารถรีโนเวททาสีใหม่ปูกระเบื้องใหม่ก็สวยเนียบแล้วค่ะ พื้นที่สีเขียวด้านข้างเป็นสระนะคะ สามารถเลี้ยงปลาคาร์ฟได้ อ่ะ ขึ้นไปเลย อ่ะ ขึ้นไปปะ ปะ ปะ ขึ้นไปเร็ว ตรงนี้เป็นห้องโถงนะคะ ทาด้วยสีเขียว สีเขียวเหนียวซับ แล้วก็กระเบื้องแกรนิโต้นะคะ จัดระเบียบใหม่ก็สวยแล้วจ้า ต่อไปก็เป็นห้องนอนนะคะ ห้องนอนทาด้วยสีฟ้า มีหนึ่งห้องนอนนะคะ ปูกระเบื้องแกรนิโต้เหมือนกัน เปลี่ยนผ้าม่านใหม่ทาสีใหม่ เคลียร์พื้นที่ตรงนี้ออกก็โล่งแล้วนะคะ ถ้าใครชอบบ้านแบบไม่ต้องมีครอบครัวเยอะนะคะ นอนแค่คนเดียวพ่อแม่ ก็สบายแล้วค่ะ อยู่เป็นแบบส่วนตัวมาก อ่ะ เคลียร์ออก เคลียร์ของตัวนี้ออกนะคะ ต่อไปก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำอยู่ตรงกลางบ้านนะคะ นี่ สไตล์อารมณ์แบบบ้านสวนสีก็จะประมาณนี้นะคะ ไป เราออกไปนอกบ้านกันดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นระเบียงบ้านนะคะ อีฉันชอบมากเพราะว่าออกไปนั่งเล่นอากาศเย็นมาก อ่ะ เป็นจุดชมวิวก็ได้นะคะ นั่งกินกาแฟตอนเช้านะคะ ดูต้นไม้สวยๆ สีเขียวๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหลังบ้านมี ที่นั่งเล่นหลังบ้านนะคะ ไว้สำหรับปาร์ตี้ก็ได้หมูกระทงหมูกระทะหรือจะกินเหล้าอะไรก็ได้นะคะ เป็นส่วนตัวค่ะ อันนี้ในส่วนของหน้าบ้านนะคะ ฝั่งขาเข้านะคะ บ้านโล่งมาก บรรยากาศดีมาก แล้วก็จะมีสระนะคะ อยู่ด้านข้าง ฉันชอบมากก็คือต้นสนต้นนี้ค่ะ อยากเอาไปปลูกที่บ้านจังเลย ชอบมาก ชอบมาก เนี่ยค่ะ ใครอยากมีสระว่ายน้ำส่วนตัวนะคะ ก็ได้เลยนะคะ สระกว้างขนาดหนึ่งงานเลยค่ะ ลึกมาก ขอบอก มีปลาคาร์ฟด้วยค่ะ ถ้าใครชอบและถูกใจคลิปนี้นะคะ ลืมแจ้งราคา บ้านหนึ่งหลังนะคะ ที่ดินหนึ่งไร่สองงานนะคะ ราคาอยู่ที่ สองล้านห้าแสนเก้าหมื่นบาท สนใจก็ทักมานะคะ คนสารคามมาโลด